พลังจักรพรรดิสวัสดีค่ะ พลังจักรพรรดินะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงรายการนิดหน่อยนะคะ คือช่วงพลังจักรพรรดิชวนไปกินนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นพลังจักรพรรดิชวนเข้าครัวนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะ การไปทานอาหารนอกสถานที่ก็ถือว่ายังไม่สะดวกละค่ะ และมวยก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังคงทำงานกันที่บ้านนะคะ ทีมงานพลังจักรพรรดิเองส่วนใหญ่เวลาเราจะไปถ่ายทำที่ไหนนะคะ เราก็จะทานข้าวไปจากบ้านค่ะ เราก็ต้องเซฟตัวเราไว้ก่อนนะคะ พลังจักรพรรดิจึงชวนเพื่อนๆ ญาติธรรมทุกท่านเข้าครัวกันดีกว่านะคะ สวดจักรพรรดิไปด้วย ทำกับข้าวไปด้วย อาหารออกมาอร่อยมากไม่ต้องพึ่งผงนัวกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ต้องพิสูจน์ค่ะ ค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปลงมือทำกันดีกว่านะคะ พลังจักรพรรดิสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าได้ยินเสียงมวยมวยก็จะมาในรูปแบบของพลังจักรพรรดิพาเข้าครัวทำอาหารเป็นยานะคะ วันนี้นางเอกของเราก็คือขิงค่ะ ค่ะทำไมถึงมวยถึงได้บอกว่าขิงเป็นนางเอก เพราะว่าขิงเขาจะให้รสที่มีฤทธิ์อบอุ่นนะคะ ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นบำรุงหัวใจนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าใครเป็นหวัดนะคะ อยากให้หายเร็วๆนะคะ มีไอนิดๆ แล้วก็เสมหะแห้งๆนะคะ ก็ให้นำขิงนะคะ มาคั้นเอาแต่น้ำค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ดื่มเช้าเย็นนะคะ อาการไอก็จะบรรเทาลงได้อย่างแบบเห็นผลเร็วนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้แบบ สองสาม วันหายเลยนะคะ ก็เพิ่มกระเทียมนะคะ คั้นกระเทียมใช้น้ำกระเทียมครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ คั้นน้ำหอมแดงนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำขิงหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำอุ่นนะคะ ก็ทานเช้าเย็นนะคะ รับรองค่ะ สองสาม วันหายโดยไม่ต้องพึ่งยาเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ เราก็ใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไปเลยนะคะ ผัดให้หอมค่ะ แล้วก็ให้หอมแดงสุกนะคะ จะได้ไม่มีรสกวาดพอกระเทียมแล้วก็หอมแดงเริ่มสุกนะคะ ก็ใส่ขิงลงไปเลยค่ะ ผัดขิงนี้เราต้องผัดให้เขาสุกหอมก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่เนื้อสัตว์ค่ะ ก็จะทำให้เราตอนกินก็จะไม่เผ็ดมากนะคะ แล้วก็จะออกหวานๆ ค่ะ และระหว่างที่ผัดนะคะ อันนี้ก็มั่วจะชอบนะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว มั่วก็จะชอบใส่ซีอิ๊วลงไปนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เพื่อให้แล้วก็ เกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อเวลาผัดจะให้ผักเนี่ยค่ะ เขาจะได้มีรสชาตินะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ค่ะ พอขิงเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ เนื้อสัตว์นี่ก็ตามชอบเลยนะคะ หมูไก่ปลาได้หมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปด้วยเลยค่ะ หน่อยนะคะ ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ ก็ปรุงรสแล้วค่ะ ซีอิ๊วขาว ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มเกลือนิดหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็แล้วก็จะมีน้ำตาลเพิ่มเข้ามานิดนึงนะคะ เป็นน้ำตาล น้ำตาลทรายแดงค่ะ นิดนึง พอขิงแล้วก็เนื้อสัตว์แล้วก็เห็ดสุกแล้วนะคะ เราก็ลองชิมดูค่ะ อืม รสชาติอร่อย กำลังดีเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ผักเลยนะคะ ผักก็ตามชอบค่ะ บางคนก็อาจจะใส่ขึ้นช่ายนะคะ แครอทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มวยก็ใส่ที่มีในตู้เย็นค่ะ ไปเลยนะคะ ตักใส่จานนะคะ ค่ะ มวยก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลแล้วก็สูตรอาหาร และผลประโยชน์จากขิงนะคะ จากโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะคะ แล้วก็สูตรที่แก้ไอขับเสมหะค่ะ มวยก็ใช้มาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ผลจริงด้วยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคนไหนถ้าเป็นหวัดมีเสมหะแห้งๆ ไม่อยากทานยานะคะ ก็ลองทำดูนะคะ